ตรงนี้ ด้านล่างมาที่คุณเห็นอย่างนี้ไหมถ้าเกิดเดี๋ยวนะครับถ้าเกิดคุณไม่ขึ้นแบบนี้มีใครไม่ขึ้นแบบนี้บ้าง ให้คุณไปเปลี่ยนตรงนี้นะครับมันจะมีตรงนี้เป็น design query อะไรพวกนี้ถ้าเกิดว่ามันอยู่ที่ query เนี่ยมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดว่ามันคล้ายๆกับ Access อะถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้มันเป็นมีตัวช่วยคุณกดคำว่า design แล้วมันจะขึ้นเป็น table แบบนี้ให้เป็นลักษณะแบบนี้เป็นคอลัมน์แบบนี้ ทุกคนเป็นแบบนี้เนาะ มาดูที่ source ตรงนี้เราเลือก predict function ครับ เป็นการกำหนดเพื่อ กำหนดคอลัมน์เป้าหมายที่จะให้โมเดลทำนาย นะครับ ในแถวที่เราเลือกเป็น prediction function นะครับ field คอลัมน์ถัดไปให้เลือกเป็น predict probability ถัดไปดูนะครับ ต่อไปตรง criteria ตรงเนี้ย criteria ตรงเนี้ยมันเป็นการบอกว่าจะให้โมเดลทำนายคอลัมน์ไหน ซึ่งจริงๆแล้วเราก็รู้อยู่แล้วมันคือทำนายต้องเป็นคอลัมน์ที่เป็นรูปเพชรอะนะครับเราวิธีการก็คือให้เราลาก bike buyer ซึ่งตอนนี้เป็นคอลัมน์ที่จะทำนายถูกไหม ลากมาไว้ตรง criteria ครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะอาจารย์ขอย่อมานิดนึง โอเคไหม มาเป็นแบบนี้ decision tree dot bike buyer ก็คือเป็นชื่ออัลกอริทึม dot ตามด้วย ตัวแปรตาม ยังไม่เสร็จเพราะมันค่อนข้างยุ่งยากพอสมควร นะครับ ต่อไปแถวถัดไปที่อยู่ภายใต้ตรงนี้ ตรงนี้เราเลือกเป็น DN decision tree ครับในแถวที่2แถวที่2มันก็จะขึ้นออกมาเป็น bike buyer อัตโนมัติอย่างนี้ใช่ไหมคือโมเดลนี้ จากโมเดลนี้ให้เลือก field เป็น bike buyer ตรงนี้เราจะบอกว่าให้เลือกข้อมูล เฉพาะคนที่ทำนายออกมาเป็นหนึ่งก็คือคนที่มีโอกาสจะซื้อสูงก็คือเป็น yes อะนะครับ เพราะฉะนั้นเราใส่เลขหนึ่งไปตรง criteria ครับ ถ้าเราไม่ทำแถวที่สองตรงนี้ ข้อมูลที่ออกมาได้ทั้งหมดก็คือจะมีทั้ง yes แล้วก็ no ปนกัน แต่ตรงนี้เนี่ยเราจะบอกให้โมเดลมันเลือกเอาเฉพาะ output ที่เป็นคนที่เป็น yes predict ว่าเป็น yes เท่านั้นออกมาแสดงให้เรา เป็นการกรองข้อมูลเฉพาะเลือกเฉพาะคนที่จะซื้อ
ผู้หญิง
Data จะซื้อจักรยานนะครับ แถวที่สามเลือก prospective buyer table เขาบอกว่าตรงนี้ก็คือเป็นการบอกกับระบบว่าให้เลือกข้อมูลมาจากตารางนี้นะครับ เรากำหนดว่าเอาใหม่นะ อันที่หนึ่งบอกว่าให้ทำนายข้อมูลในช่อง Bike Buyer ช่องที่สองบอกว่ากรองเฉพาะเอาคนที่จะซื้อจักรยาน ช่องที่สามบอกว่าเอาข้อมูลมาจากตารางที่ชื่อว่า Prospective Buyer โดยเอาข้อมูลดูข้อมูลหลักจาก Prospective Buyer Key ก็คือดูว่าลูกเพื่อให้มันแบบเขาเรียกอะไรครับ ดูลูกเข้าใจว่าลูกค้ามีใครบ้างโดยดูจาก key ตรงนี้เป็นหลักนะครับ
ไหนนะ
ต่อไปทำอย่างนี้อีก 5 แถว ก็คือเราจะเอาข้อมูลอะไรออกมาบ้าง เราเอา key ออกมานะครับ เราเอา first name ทำไปนะนะครับ เอา last name เอา เอ้ย เอาอะไรอีกอะมันมีอะไรให้เราเลือกอีกบ้างครับ คือ cal age มันไม่ขึ้นจริงๆ เราน่าจะมี cal age นะครับ เอา address แล้วกัน มีไหมเนี่ย address ตรงไหนวะ address 1 address 2แล้วก็เอา email address สมมติเราเอาแค่นี้ก่อนนะสมมติเราเอาแค่นี้นะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็คือเป็นเหมือน output ว่าจะให้ระบบมันแสดงอะไรให้คุณดูบ้าง
มันอยู่ที่เดียวกันเลยนะ ธนาคารที่เมย์ อืม แต่เขาก็ต้องรู้ตัวอยู่แล้วใช่ไหม
ตรงนี้เป็นการกำหนด criteria ว่าจะให้ระบบมันไปดึงข้อมูลอะไรจาก testing data มาบ้าง
ไม่ทำกีฬา หือ ของแข่ง
หลับกันหมดละ
ทำไมอ่ะเราไปทำงานไม่อยาก
ต่อไปเราจะให้ระบบมันรันนะครับ ให้เราไปที่มุมขวาด้านนี้เลือก result ครับ เป็นการดูผลลัพธ์
เฮ้ย เออ
error เหรอ error อะไรวะ The syntax for 1 is incorrect ไม่ใช่1เหรอ อย่างนั้นเป็นอะไรวะ อ๋อ ผิด พิมพ์ว่าเท่ากับ1ครับ ทุกคนเปลี่ยนตรงนี้ เมื่อกี้อาจารย์พิมพ์เลข1ลงไปเฉยๆ syntax มันบอกให้พิมพ์ว่าเท่ากับ1ฮะ ฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ
แอปเปิล แอปเปิลเนี่ย
มันได้0 row อ่ะ ทำไมวะ เดี๋ยวนะ deploy ซิ deploy deploy เดี๋ยวจัด deploy ก่อน เออ มันได้0 row จริงด้วย ทำไมวะ ผิดตรงไหนเนี่ย
เขียน
ฟังก์ชัน user เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวนะ ถ้าเราตรงนี้เดี๋ยวนะจะลองดู
โอ้ขึ้น ไม่ใช่ไม่ใช่พิมพ์เอาก็ได้
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
เอาก็ได้ พิมพ์ไอ้น่ะ เออแล้วล่ะ
เดี๋ยวละ
ไม่กล้าบอกพี่ว่า พี่ดูกับแม่อยู่เดียว เกรง มันขายยังไงอะ DVD เนี่ย เป็นแผ่น เออมันเป็นห่ออ่ะเป็นห่ออันไอ้ที่สีขาวอ่ะเป็นห่อห่อละ20แต่ถ้าเป็นลายอ่ะ เป็นแผ่นแผ่นละ10 บาท
คือตอนนี้เนี่ย
เดี๋ยวไปหาซื้อเอาก็ได้ อ้าวจานไปไหนแล้วอ่ะ ผมก็บอกแล้วจานก็ได้ เออ
ทีนี้ดูนิดนึง มันมีเรื่อง อันนี้เดี๋ยวจะต้องไปค้นหาอีกทีนึง คือไม่แน่ใจว่าตอนที่เราทำอันนี้จะลืมไปแล้ว ตอนที่เราทำตัวเนี้ย เราไปกำหนดเป็น1อยู่แล้วเปล่าวะ คุณดูตรงนี้นะ decision tree คือตอนนี้ไปคลิกที่แท็บ accuracy chart แล้วคลิกที่แท็บ confusion matrix แท็บที่3คุณมันก็จะมี confusion matrix ของแต่ละเทคนิคใช่ป่ะ อันบนสุดคือ decision tree คุณดูอันที่เป็น1 actual คือทำนายว่าเป็น1เป็น true positive คือ 2,092 ใช่ไหม ได้เท่ากันปะ ได้เท่ากันเนาะ ทีนี้อาจารย์มาดูตรงนี้นะครับ คุณกลับไปที่ดีไซน์ อาจารย์ลบที่บอกว่าเท่ากับ1ออก ก็คือเอาทุกคนเนาะ แล้วเปลี่ยนมุมมองเป็น result ครับ มันจะได้ 2,000 ไม่ 2,092 ไม่ 2,059 ซึ่งจริงๆแล้วตัวเลขมันใกล้เคียงกับไอ้ตัว true positive มาก อาจารย์ก็เลยไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เราไปทำตรงไหนหรือเปล่าที่ตอนทำ decision tree อ่ะ เราเอาเฉพาะคนที่เป็น1หรือเปล่า เหมือนกับใน อาจารย์ไม่แน่ใจอะนะ อาจารย์ลืมไปแล้วอะ ตอนที่เราทำไอ้ตัวโมเดลเนี้ย แต่มันเวลาอาจารย์ใส่เป็นศูนย์ มันก็ขึ้นหมดเลยอ่ะ แสดงว่าคนที่ขึ้นมาเป็นศูนย์หมดเลย มันต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่างหนึ่งอ่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นคือเป็น concept หรือว่ามันเกี่ยวกับตัวนี้ว่ะ เดี๋ยวนะ ตัว modify connection ก็ไม่มีอะไรผิดนะ แต่ถ้าเป็นหนึ่งนี่ขึ้นเลย
ไม่กินอะ เคยไม่เคยได้ เรายังไม่เคยดูเลยอะ
เคยฟังเพลงแล้วแต่ยังไม่เคยดู MV
แต่ activity chart
เอ้าเฮ้ยผู้หญิงด้วย เอ๊ะ
ผู้หญิง
เออเออ มันคืออะไรยังไง
มันน่าจะได้ข้อมูล พอสมควรอ่ะ ไม่แน่ใจว่าผิดตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวจะลองไปตรวจกลับไปดูให้แล้วกันเนาะเพราะหมดเวลาละ ก็เอาเป็นว่านี่คือลักษณะของการทำ Data Mining ในตัว SQL Server แล้วคุณก็คงจะต้องไปหัดทำเพิ่มเติมนะครับ มันจะยากไอ้ตรงนี้แหละไอ้ตรง กำหนด prediction function อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะทำให้คุณได้ ข้อมูลออกมาเลยว่า ใคร
มันเป็นเพื่อนกัน
ที่ จะเป็นลูกค้าที่มีโอกาสซื้อรถจักรยานบ้าง
ไม่รู้ว่าผู้ชาย
เป็น concept คร่าวๆเนาะสอนให้คุณรู้ว่าการใช้ Data Mining Tool ที่อยู่ในนี้ทำยังไงบ้าง
แต่เพลงมันเพราะนะ
ก็จะเหลืออัลกอริทึมเรื่องของการทำ time series analysis เนาะเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเรียนกัน แล้วก็ association rule คือใน thesis เรายังไม่เรียนกัน เนาะเดี๋ยวครั้งหน้ามาต่อเนาะวันนี้แค่นี้ก่อน นะครับ เดี๋ยวจะไปดูให้ว่ามันผิดตรงไหนนะคุณ
แต่เพลงนี้คือเป็นกระเทย
copy ไปด้วยนะคะเผื่อจะเอาไปใช้ครั้งถัดไป แล้วก็ Cal C ก็ไม่ขึ้น เดี๋ยวจะลองไปทำดูนะคะ
เดินจอมาด้วย อืม
โปรเจกต์ที่จะให้ทำอ่ะ
เอาไว้ ในเฟซก็ได้
ให้คุณใช้ database ไอ้ data warehouse ที่เป็น research อะไรนะ อะไรนะ ที่เราทำเป็นอาจารย์สั่งให้คุณทำเป็นการบ้านครั้งนึง Sci Research มีใครทำเป็น warehouse เสร็จเรียบร้อยไหม คือต้องทำตัวนั้นให้เป็น warehouse แล้วก็เอาทุกคนที่ จะต้องใช้ database ไอ้ data warehouse เพื่อแคปหน้าจออะไรให้ใช้ data warehouse ก้อนเดียวกันให้หมด นะครับ หรือใครที่ทำเสร็จแล้วสมมติว่าอุทัยทำเสร็จแล้วก็ลองแชร์ให้เพื่อนที่ยังทำไม่เสร็จ นะครับ ให้ทุกคนใช้ data warehouse ก้อนเดียวกัน อย่าไปเอา advanced work อะไรมาเนาะเวลาอ่านจะได้เป็นเรื่องเดียวกันนะคะ โอเค เข้าใจเนาะ ถ้ามีปัญหาอะไรมาติดต่อมาถามอาจารย์ก่อนนะว่าเออมันเกิดปัญหาแบบนี้ทำไงนะคะ